เมื่อวันอังคารที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการประชุมวุฒิสภาครั้งที่ สิบแปด สมัยสามัญประจำปีครั้งที่สอง โดยก่อนเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุม ได้เปิดให้สมาชิกวุฒิสภาปรึกษาหารือเกี่ยวกับปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนหรือปัญหาอื่นใด ซึ่งมีสมาชิกวุฒิสภาขอปรึกษาหารือรวม สิบแปด คน อาทิ นายบุญมีสุรโคตร เรื่อง การจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เนื่องจากรัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมการรวมกลุ่มเป็นเกษตรแปลงใหญ่ เพื่อสนับสนุนให้เกษตรกรรวมกลุ่มผลิต และจำหน่ายอันเป็นการเพิ่มศักยภาพของเกษตรกร แต่เนื่องจากการก่อสร้างอาคารหรือโรงเรือนเพื่อไว้เก็บผลผลิตทางการเกษตร ไม่อยู่ในความหมายของที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรม ที่จะได้รับประโยชน์จากอัตราภาษี ตามมาตรา สามสิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อให้เกิดการจัดเก็บภาษีที่ไม่เป็นธรรมกับเกษตรกรที่รวมกลุ่มเป็นเกษตรแปลงใหญ่ จึงขอให้กระทรวงการคลัง กระทรวงมหาดไทย และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พิจารณาการแก้ไขปรับปรุงอัตราการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างสำหรับเกษตรกรที่รวมกลุ่มเป็นเกษตรแปลงใหญ่ นายอนุศักดิ์ โคมาลัยเรื่อง รัฐบาลจะมีวิธีบริหารจัดการการใช้สิทธิเสรีภาพของประชาชนกลุ่มต่างๆ ให้สอดคล้องกับกฎหมายอย่างไร เพื่อให้กลุ่มบุคคลต่างๆที่อ้างการใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ ได้ตระหนักว่าประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และพระมหากษัตริย์ทรงอยู่เหนือการเมือง โดยให้ใช้สิทธิและเสรีภาพอยู่ในขอบเขตที่เหมาะสม ไม่ละเมิด และไม่ก้าวล่วงสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยรัฐบาลจะต้องสื่อสารทำความเข้าใจกับกลุ่มบุคคลต่างๆ เพื่อความสงบเรียบร้อยด้วย นางสุนีจึงวิโรจน์เรื่อง โรคหลอดเลือดสมองในประชาชน ซึ่งเป็นสาเหตุอันดับสองของการเสียชีวิตรองจากโรคมะเร็ง สาเหตุเกิดจากสมองขาดเลือดมาเลี้ยง จึงทำให้สมองถูกทำลายทันที ก่อให้เกิดอาการอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเสียชีวิตได้ จึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ประชาชน เกี่ยวกับอันตรายของโรคหลอดเลือดสมอง และให้ประชาชนได้รับการตรวจวินิจฉัยได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย หรือปรึกษาหน่วยงานผ่านสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า และสามารถใช้สิทธิ์บัตรทองได้ตลอดการรักษา นายสถิตลิ่มพงษ์พันธ์เรื่อง การจดทะเบียนลิขสิทธิ์กางเกงลวดลายศิลปะไทย โดยเห็นว่ากางเกงมีลวดลายที่มีเอกลักษณ์ของศิลปะไทย ถือเป็นลิขสิทธิ์ที่ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมาย เช่น กางเกงลายช้าง กางเกงลายแมว กางเกงลายหอย กางเกงลายลิง กางเกงลายปูก้ามดาบ เป็นต้น โดยขอให้กรมทรัพย์สินทางปัญญาประชาสัมพันธ์ให้ความรู้การคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาอันเป็นลิขสิทธิ์ ดำเนินการในเชิงรุกให้ผู้ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ได้รับทราบสิทธิ์ของตนที่พึงมีตามกฎหมาย พร้อมทั้งอำนวยความสะดวกในการจดแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์ให้กับสินค้าดังกล่าว พลตำรวจโทสานิตมหาถาวร เรื่องมาตรการป้องกันและการถวายความปลอดภัยขบวนเสด็จ ซึ่งสร้างความรู้สึกสะเทือนใจให้กับคนไทยทั้งประเทศ จึงขอให้รัฐบาลมีมาตรการในการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าว เช่น ออกพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา เพื่อให้มีบทบัญญัติคุ้มครองพระบรมราชวงศ์หรือผู้ปฏิบัติราชการแทนพระองค์ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อย เจ็ดสิบสอง เนื่องจากเป็นกรณีฉุกเฉินที่มีความจำเป็นรีบด่วนอันมิอาจจะหลีกเลี่ยงได้ รวมทั้งแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติการถวายความปลอดภัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถบังคับใช้กฎหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากนั้นที่ประชุมวุฒิสภาได้พิจารณารายงานการพิจารณาศึกษาจำนวน สาม ฉบับ ประกอบด้วย รายงานการพิจารณาศึกษาเรื่อง แนวทางการจัดการเรียนการสอนมวยไทยในสถานศึกษาของคณะกรรมาธิการการกีฬา รายงานการพิจารณาศึกษาเรื่อง ข้อเสนอเชิงนโยบายความต้องการจำเป็นพื้นฐานของนักเรียนโรงเรียนเอกชน ในการขอรับเงินอุดหนุนเป็นค่าอาหารกลางวัน เพื่อความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำของคณะกรรมาธิการการศึกษา และรายงานการพิจารณาศึกษาเรื่อง การแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติอนุญาโตตุลาการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ประเด็นมาตรการการป้องกันการกระทำการทุจริตและประพฤติมิชอบ ของคณะกรรมาธิการตรวจสอบเรื่องการทุจริตประพฤติมิชอบ และเสริมสร้างธรรมาภิบาล โดยเห็นชอบด้วยกับรายงานทั้งสามฉบับ พร้อมทั้งข้อเสนอแนะของคณะกรรมาธิการ และให้ส่งไปยังคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไป